สวัสดีครับ FC ช่องคุณลำใยพระสมเด็จ วันนี้เราอยู่ไชโยปิโตรเลียม กิโลเมตรที่ 59 นะครับ นี่ครับวันนี้มาเติมไฟ วันนี้โชคดีครับ ไม่มีคนแย่งครับนี่ครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ ยังเช้าอยู่ครับ มาที่นี่ก็จะมีที่พักครับมีของฝาก สิ่งที่สุดยอดที่สุดก็คือนี่ครับ ปั๊มน่ารักครับสวยที่นั่งพักครับ มีกังหัน นี่ครับ วันนี้ไม่มีคู่แข่งครับปกติมาที่นี่จะเต็ม ที่เติมก็จะ น้อยมากนะครับ อุปสรรคของรถไฟฟ้าก็คือที่เติมไฟครับ บางทีก็กำลังเติมอยู่ก็จะถูกแย่ง มีคนจองมาอะไรอย่างนี้ครับนะครับวันนี้ไม่มีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากครับสวัสดีครับ